รายการค้าวันที่ 18 มกราคม บริษัท มารีโน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด นำสินค้าที่สั่งซื้อไว้คือกระเบื้องจำนวน 60 กล่อง กล่องละ 250 บาท มาส่งพร้อมใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่ 8341 ไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กด Workflow ค่ะ เลือก Invoice สินค้าค่ะ เลือก 1.2 ซื้อเชื่อค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มรายการค่ะ เลขที่ให้โปรแกรม Running ให้นะคะ เลขที่อ้างอิง 8341 ค่ะ วันที่ 18 มกราคมค่ะ ผู้ขายเราจะเลือกที่ S02 บริษัทมารีโน่นะคะ ค้นหาเอกสารนะคะ เลขที่ภายในใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ จะมีใบสั่งซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ จะเป็นกระเบื้องจำนวน 60 กล่องนะคะ ตรวจทานรายการค้านะคะ มูลค่าแวต 15,000 บาท มูลค่า ขออภัยค่ะ มูลค่าก่อนแวต 15,000 บาท มูลค่าแวต 1,050 บาท ยอดสุทธิ 16,050 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ เป็นเดบิตซื้อเชื่อ 15,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ 1,050 บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า 16,050 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ไม่พิมพ์กด No ค่ะ เสร็จสิ้นสำหรับรายการค้าวันที่ 18 มกราคมค่ะ